คำเตือน เนื้อหานี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดี สวัสดีครับ และนี่คือรายการไม่ไหวกับมีมปีที่เท่าไหร่ไม่รู้ไปดูชื่อคลิปเอาเด้อวันนี้นะครับเรามากับน้องมิกอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้น้องมิกติดภารกิจอยู่นะครับผมเตรียมที่จะเข้ารายการไม่ไหวกับมีมนะครับส่วนผมที่เข้ารายการมาแล้วแสดงว่าผมเรียบร้อยแล้วเอาละวันนี้จะมีมีมเจ๋งๆไหมเดี๋ยวเรามาดูมีมในห้อง Discord Winrocker นะครับใครมีมีมเจ๋งๆส่งมาใน Discord ได้เลยลิงก์อยู่ที่ใต้ description เลยนะเชียร์ไปกัน มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ID ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU ไล่ตอกเด็กจังหวะมันจะเลือกชอบหัวส้วม
99 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย200 กว่าล้านวิว
โอ้ย259 ล้านวิว คนดูโคตรเยอะ มันแค่ฟุบแค่นั้นหมดนี่เลยเหรอ เออกูโดนอีกแล้วไอ้มีมแบบนี้มันโคตรโคตรแบบอย่างเงี้ย <laughs> ขำเลยสัสอะสมมติว่าเป็นหมาตัวนี้นะเดี๋ยวกูจะพากย์มันเสียงมันด้วย อย่าเป็นคนที่หิวใจแต่เป็นได้แค่
หิวมังกะซา
ฮิวมังกะซอ ไอ้ฮิวมังกะซอเลยนางขายก่อนเจ้าของเคยยิงแค่นัดเดียวเจ้าของที่ยิงมันตายไงมันเป็นปืน
領域展開。向こうは水し。
แม่งเบียวอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสกุนะ
<laughs> ไอ้ควาย
Cool. Anya from Spy Family. Oh.
โมไอ
ไอเอาผมอาเนียไปใส่ให้โมไอ
ไอ้สัตว์หน้าโคตรหล่อโอ้ยอันเนียมไอกูก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เออกูก็ไม่รู้อ๋อมันทำมือนี้ให้นี่ดูอยู่แล้วนี่มันแบบพูดในใจแบบมึงทำส้นตีนเลยวะนี่ก็บอกว่ามึงดูนี่เจ๋งสัสไอ้บ่อยากเสือสายตา <laughs> 10 หลุม มึงไม่ให้คะแนนสัก part เลยเหรอวะ Original Fake เนอะ
แล้วของกูเรียกอะไรอ่ะ
อันจอฟรี มันมีเสียงคนที่ทำได้เหมือนขนาดนี้เลยเหรอ แม่งเจ็บปวดด้วยคนเหมือนนะ
อย่าเข้ามานะ
กูไม่เก็ตแต่แบบกูฮาที่มันตะโกน <laughs> กูชอบคนตะโกน น่ะเข้าใจอ่ะให้คะแนนเท่าไหร่
ศูนย์
โอเค0 0สกูบี้ดูอิเลตคัมพานี
เหมือนเป๊ะ
ไอ้ชี้แม่งโคตรจริงอ่ะเมื่อกูกลัวผีตอนปวดขี้ โอ้ยแม่งหลบด้วยความเร็วขนาดนี้เลยเหรอมึงโคตรเร็วอ่ะผียังตื่นตระหนกอ่ะเชื่อกู โอ้สาว อ๋อ อ้า ไอ้สัสเอาไปเลยยศอ่ะ วนส้นเตะ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ กูอย่างนี้เหมือนกันแต่ทุกวัน
ทำไมคือเวลาผ่านไปเร็วเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วมึงหมุนท้องฟ้าได้อ่ะไม่เชื่ออ่ะมึงลองหมุน เห็นป่ะพวกกูทำได้กูทำกันทุกวันด้วยไม่ใช่แค่เสาร์อาทิตย์มึงรีบเรียนให้จบแล้วกันพวกเด็กๆน้องๆหนูๆกูอย่างนี้เลยไอ้สัสมูนไนท์เนี่ยกูชัดๆ
<laughs> เฮ้ยตัวไหนตัวจริง
ไอ้ตัวไหนตัวจริงนี่อะไรตัวหัวโตตัวจริงไปเบิ่ม
เฮ้ยตัวไหนตัวจริง
ไอ้สัสโคตรดี เป็นเลมอนแฮนซัม
หกเลย กิน
กินเงาะ เงาะ แม่งโคตรน่ารักอ่ะไปซื้อเงาะไว้ให้เต็มห้องเลยแต่ไม่หมดแล้วกูไปยาหัวให้การแลกเป็นที่เท่าเทียมได้เกรดซีได้เล่นเกม นอนเอ้าได้นอนไม่ได้เล่นเกม ได้เล่นเกมได้ไม่ได้เกรดซีเฮ้ยชีวิตแม่งโคตรยากเลยแม่งไม่เฉียบ เอ้า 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 ตายตายเลย
ชื่อหวานหวานชื่อผู้หญิงอย่างธรรมดาผมมันรูปหล่อ
<laughs> ไอ้สัส แม่งหล่อจริง
โกเมนาไซกังซังใหญ่มากๆโกเมนาไซใหญ่มากๆ
เย้ไอ้สัสพี่ซันนี่แม่งเท่สัสเนี่ยกูชอบเขาด้วยกูชอบเขามากอ่ะกูเปิดของเขาหลับทุกคืนอ่ะกูชอบมากโคตรยอดเยี่ยมอ่ะกูรักเขาด้วยเอาไปครับ9 มึงไม่ให้อีกแล้วแพ้เป็นพระชนะเป็นกระเทยฮ่าฮ่าใครกระเทยทั้งทีมยกเว้นเราฮ่าฮ่าเอ้า
เรื่องจริง RV อะคุยกันแต่แบบเนี้ย
โคตรเก๋อะ
ไม่มีรถหรูให้เธอนั่ง ไม่มีรถถังให้เธอขี่ไม่ต้องเสียใจไปนะคนดี เดี๋ยวซื้อรถดีให้เธอกิน
ไอ้จังหวะแบบปิดของ TikTok เนี่ยแม่งโคตรมีมเลยนะเว้ย
กิน
มันแบบตึ้งแบบจบแล้วไอ้อย่างเงี้ย เออนั่นแหละ เรียบร้อยไฟดับเลยน้อง เออ เปิดดู เอาไม่ให้กูฆ่าตัวตายไอ้นี่ มึงเผลอวิ่งเร็วเท่านั้นนะมึงจบเลย
อายุ 9 เดือนครับคุณผู้ชมเขาก็อยู่ในคอกของเขาอยู่ดีๆเนี่ยแต่จู่ๆช่วงที่แม่หมูเผลอมันก็ลงมือ กระทำชำเราแม่หมูจนแม่หมู
ไอ้จริงดิ
อันนี้ของจริงเหรอ
เอลซ่าเลยนะ
ไม่แต่แบบมันมีข่าวที่คนไปหมูจริงๆเหรอ
โคตรล้ำทันสมัยไอ้เหี้ย
ร้องโหยหวนจนเจ้าของได้ยินแล้วก็มาช่วยครับ
หมูโหยหวนนะมึงคิดดูดิขนาดหมูยังโหยหวนมันชอบปะวะหมูเนี่ย แมวสปาวขึ้นมา เดินไปแล้ว อ้อมันโดดเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้สัสวาบเมื่อลูกค้าถามว่าคุณมาจากหมู่บ้านไหน
มาจากโคโนฮะ
ไอ้สัสมันดับไฟจริง
ให้ขับรถเดิมยอมเดินดีกว่า จุกรูนะหลาน
จุกกู้หลานๆเมื่อไปตัดผมแล้วได้ทรงที่ต้องการ <laughs> เจ้า ดีใจจัดอะ <laughs> พวกใครรู้บ้างว่านี่คืออะไรมันคือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะพวกง่ายๆเลยนะนายก็แค่ดึงไอ้แหวนนั่นออกแล้วมันจะทำความสะอาดทุกสิ่งในรัศมี20 เมตรให้เองอัตโนมัติสะดวกใช้ไหมล่ะอย่าทำได้มันเป็นระเบิด ที่โพส กับที่โพสแอนิเมชันบล็อกที่โพสตีกันเลยน้องโอ้ยโอ้โห มึงว่าคนนี้เขาชื่ออะไรว่าชื่อติ๊ก
ติ๊กเหรอ
เออ
เฮ้ยสวัสดีนะติ๊ก
ฆ่ามังกรฝึกมังกรเลี้ยงมังกรไอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
กูไม่รู้อ่ะกูจำไม่ได้แล้วเป็นเมียกับมังกรมั้งเฮ้ย ใช่
เหรอ
เออหรือว่าผิดยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยครับ <laughs> ไอ้ตังหมด
ฟูฟูไม่กันหรอกไอ้เซนพวกพี่ก็ชอบฟีวอ
เออไอ้ตีบล็อกเลย
โอเคเลย
ทำไม เดี๋ยวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้มุกอะไรมันก็ต้องมีแบบเกเกเกอย่างเดียวเลยวะ เม้นบอกด้วยพวกแกกฎกติกาห้ามยิ้มห้าม smiling ห้าม blushing ห้ามอะไรห้ามรู้สึกอะไรเลยเว้ยแล้วก็ห้ามมองไปที่ไหนด้วยน่ากลัวปะเนี่ย เลยคนหล่อไอ้เชคแม่งหล่อจัดอะ เย้
<laughs> ไม่บอก หายไป
หายไป
ไปกินเหล้ามาใช่ไหม
ไม่ได้กินนะครับ ผมดื่มครับ
ผมไม่ได้กินครับ ผมดม
ผมไม่ได้กินครับ ผมมา
ฉันจะโทรฟ้องพ่อแม่พวกเธอ
แค่ก็จบไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันครับบ้างครับผมชอบกันไหมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนลาทุกคนมากๆ see you อุ้ม